อ่ะ
แค่นี้ครับผม
ไปเราขยับไปต่อกับซีซั่นสามกันเลยนะครับกับในส่วนของ umamusume นะครับผม
ไม่สามพี่ NTR ไม่สาม
ไปครับ อ่าเป็น rtr ก่อนนะโอเคอ่ะได้แล้วทูท็อป
อ่า NTR ก่อน
อ่ะไล่มาเนี่ยผมดูมาหลายรูปอะผมมาหารูปกลางมากสุดเลยเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในวงการนี้มานานมากพอคุณจะแบบมองหน้าแว็บแรกแล้วแบบเออใช่ใช่จริงๆไม่เข้าใจว่าทำไมหน้าถึงต้องเหมือนขนาดนี้ครับทำไมครับช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับเทพคอนครับ
ครับผม อ่า ก็เป็น ที เอ็ม เลยครับ แค่นั้นครับขาย
มาตรงๆเลยเนาะมาขายเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ขายตรงๆเลย ที เอ็ม Network ที เอ็ม Revolution
อ่ะ
เออม้าม้าชื่อ ที เอ็ม Opera แต่ว่านักร้องคือ ที เอ็ม Revolution
ที เอ็ม Evolution ที
Revolution
เอ็ม Network อะไรอย่างนั้นน่ะเออ
ครับผม
เฮ้ยแต่จริงๆภาคนี้เขาไม่เรียกว่า
ไอ
rtr นะเขาเรียกภาค
ทำไม
NTR นะ
ทำไมวะทำไม
ริตาท็อปโรดไง
อ๋อ
ม้าม้าหลักชื่อ
ใช่
narita ท็อปโรดย่อว่า
โอ
เอ็น้ที อาร์
NTR ไม่เรียก เอ็นอาร์
ใช่
วะ
ใช่
มาที่สวยและน่ารักที่สุดของผมเอง
ใช่ใช่ใช่ภาคนี้ป่ะที่มันจะมีน้อง เอ วี อีกหนึ่งตัว
ใช่เนี่ยยืน
ใช่
ยืนข้างๆกันเลยเห็นไหมพี่ยืนข้างๆกันเลย
มันก็เลยเป็น N NTR เอ วี
เอ วี
มาได้ไงวะ
นั่นแหละเลยแบบวิธีจำแบบง่ายๆ
นา narita ท็อปโรดแล้วก็แอดไมเวกา
อเมริกา ใช่
เออ
มันเลยเป็น เอ็นทีอาร์เอ
ไอ้อเมริกาแต่
วี
นี่เขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ แต่
ไม่ตั้งใจ
อ่าโอเคโอเค
ชื่อมาอย่างนั้นจริงๆ แป๊บเดียว
ครับผม อ่ะมาไหนครับมันเป็นยังไงครับ
ใช่
แอล เอฟ ภาคนี้ยังไม่ได้ดูใช่ไหมหรือว่าดูแล้ว
ไม่รู้ครับต้องให้ต้องให้
ภาคนี้ที่ พี่เปาจะไม่ดูมีผมมีผมกับจีจีดู
ต้องให้จีจี เพราะว่าจี
อ่ะ
จีอวยมาก
มีผมกับจีจีดู
เดี๋ยวเดี๋ยว จี จี ผมจะเก็บไว้เป็นไม้หลังเลยผมขอเทพคอนก่อน
จีจีอวยมาก
อ่าย้อนหลังครับ
มาลำหน่อยครับ
ครับผม
ยังไงครับภาคที่ชอบไม่ชอบยังไงครับมันเป็นยังไงฮะ
อ่า อ่า ภาคนี้ก็เป็นภาคที่เรียกว่าได้ production เกือบหนังโรงแล้วกันอ่าแต่ว่ามีฉากหนังโรงนะ
ครับผม
อืม อันเนี้ยด้วยความที่เริ่มมาแหวะแล้วกัน เพราะว่าภาคเนี้ยไซเกมพิกเจอร์เขาลำเองกับมือเลย ภาพก็จะดูแปลกๆตาหน่อย
อืม ครับผม
อะไรประมาณนี้ อืม เมฟก็เมฟ โอ เอ็น เอ ก็มีฉายเน็ตก็สี่ตอนเองแป๊บเดียวจบแล้ว แต่ว่าเนื้อเรื่องสำหรับผมยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเพลงนี่สิบทับสิบเลย ไปฟังกันได้ครับเพลงเปิด
อืม ครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ำหน่อยมีคนบอกว่าอย่า
แค่นี้แหละ มา
spoil นะคือเอาเล่าเล่าที่ชอบไม่ชอบพอคร่าวๆเนาะเนื้อหาเรายังไม่ต้องไปเจาะเยอะเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยยังไงฮะเทพคอนหมดยัง
เอาหมดแล้ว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 
โอเคโอเคอา จีจีครับเชิญครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ภาคนี้เนี่ยเอ่อผมต้องบอกว่าที่ผมชอบภาคเนี้ยเพราะว่าภาคเนี่ยมันคือภาคที่ผมเปิดใจที่จะดูมันแบบจริงๆจังครั้งแรก
อืม
เพราะว่าสองกับสามผมไม่ได้ดูอ่ะ
ครับผม
เพราะได้ได้ได้เหตุผลประการนั่นแหละแล้วผมอ่ะมาดูภาคนี้อ่ะแล้วก็ค้นพบว่าเออ narita ท็อปรถเขาสวยน่ารักดีนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนั้นคือสิ่งแรกที่ที่ทำให้ผมอ่ะอยากจะมาดูมันจะแตกต่างจากภาคอื่นหน่อยๆอ่ะก็เพราะว่าภาคแรกผมดูเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันมันคือแบบอนิเมะเรื่องนึงที่ผมชอบดูอยู่แล้วผู้หญิงล้วนอะไรอย่างงี้
อืมอืม
อ่ะ แต่ว่าไอ้ไอ้ภาคเนี้ยคือแบบว่าโอเคมันคือม้าภาคใหม่ผมรู้สึกอยากจะดูมันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วมาดูแล้วผมก็ได้ค้นพบว่าเออตัวละครสามารถตกเราได้แล้วหนึ่ง ส่วนเนื้อเรื่อง เอ่อที่ทำให้ผมดูไปจนจบได้ไม่ไม่ไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่องเหมือนกันสำหรับภาคนี้นะครับ เพราะภาคเนี่ยถ้าถ้าให้ผมนึกนะ ผมนึกอะไรที่มันดูมีความประทับใจต่อเนื้อเรื่องอ่ะ ไม่ค่อยออกเลยนะครับ มีออกก็อยู่ฉากเดียวก็คือตอนที่ท็อปรถกับอ่าเวก้าเขาเอ่อไปกระหนุงกระหนิงกันนะฮะแค่นั้นอ่า
อืม
เอ๊ะอืม
ไอ
ก็คือ
ไอ
ใช่เหรอ
คุณได้คุณได้คุณได้สนองความรู้สึกของตัวเองแล้วอืม
ไอ เออใช่
มันดีอย่างนี้นี่เอง
อืม
ใช่
อืม
ไอไอตรงนั้นแหละ
เออ
อ่า
ผมชอบแล้วคุณชัดเจนดีครับ
ซึ่งซึ่งมัน
อือ ๆ
ซึ่งซึ่งมันก็มีอยู่ราวๆนี้ คือมันจะแตกต่างจากสองกับสามที่ผมสามารถพูดได้ว่าเออผมชอบตรงช็อตไหน
ครับผม
มากๆ ชอบ moment ตรงไหนมากๆ มันมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าภาคเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่างานภาพอ่ะดีมากดีจนแบบว่าอ่ามันคือการวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดอืมใช้ใช้คำนี้เลยก็แล้วกันอ่าในในยุค
อืม อืม อ่า ครับผม
ประมาณนั้น
ที่เรื่องนี้มานะอ่ะเพราะหลังจากนั้นมันจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แต่ว่านั่นแหละสำหรับยุคเนี่ยที่ที่เรื่องนี้มาอ่างานภาพสุดยอดจริง การออกแบบตัวละครดีมากๆ อืมก็
ใช่ๆ
ก็ที่ถ้าจะให้ผมสรุป อืมชอบที่งานภาพการออกแบบตัวละคร ส่วนเนื้อเรื่องกลางๆนะครับ แต่ว่าผมตอนที่ผมจัด tier ผมก็ยังให้เรื่องเนี้ยอยู่ tier ชอบมากๆอยู่ เพราะว่ามันสร้างความประทับใจในการที่ทำให้ผมมาได้กลับเข้ามาในจักรวาลนี้ แบบจริง ๆ จังๆระดับหนึ่ง
อืม
อืมสำหรับภาคนี้
ครับผม
อ่าครับ
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ก็ระดับนี้
จะจะเสริมว่า
อ๋อไม่ ไม่มีแล้วครับ
มันมีความเจ๋งอย่างหนึ่งของของเกมเกมนี้จากที่ไปดูคลิปฝรั่งมาก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็คือเขาบอกว่าไอ้จริงแล้วคอนเซปต์เกมมันสร้างมาตั้งแต่ตอนเมื่อช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ใช่ไหมแต่ว่า กว่ามันจะถูกปล่อยออกมา
เข็นมาได้
คือมันมันแก้กันเยอะมากแบบมัน delay เกมออกไปเยอะมาก เขาก็เลยบอกว่านี่เป็นตัวอย่างของเกมที่แบบว่ายอมขัดเกลาตัวเองก่อนแล้วค่อยปล่อยอ่ะ
อ่าเพื่อให้มันดีที่สุด
ดีกว่าปล่อยมาแบบพังๆอ่ะ
อืมเข้าใจ
เออแล้วจังหวะ moment ทุกอย่างมันดีด้วยก็อย่างที่บอกไปว่าอย่างซีซั่นสองมันมาฉายตอนเมะเมะมันฉายตอนเกมมาพอดีอ่ะคือแบบ
ลง
แก้เกมใหม่แล้วก็จังหวะปล่อยเกมก็ดีโหทุกอย่างแบบจังหวะปรึบเลย
อืมดูดีนะว่าทั้งวางแผนในเรื่องของทั้งเกมทั้งคอนเทนต์
เออต้องสองพันสิบหก สองพันสิบหกเพราะว่ามันห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดมันคือซีซั่นสองไง
อ้าวใช่ใช่
เออต้องต้องบอกว่าโปรเจกต์มันเริ่มมาจากสองพันสิบหก
อืม
อืม
อืม ประมาณนั้น
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะเว้ยเพราะแบบว่าสมมุติว่าอ่ะมึงเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมเอาแค่คนแอปแอปพูโปรเจกต์เนี้ยแม่งก็บ้าละ
ครับผม
อืม
เฮ้ยผมจะทำอนิเมะสไตล์เอ้ยผมจะทำเกมสไตล์สาวม้านะครับแม่งแอปพูป่ะเออแล้วก็ต้องไปขอเจ้าของม้า
เกมเทรนนิงทำไมไม่มีพี่
ทีละตัวอีก
ใช่คือผมผมจำได้ว่าเขากว่าจะขอม้าแต่ละตัวมาได้มี
แล้วก็เอาจริงๆอ่ะ
story การไปขอจากเทรนเนอร์อะไรต่างๆที่แบบฟังแล้วปวดหัวมากแต่ละคน
เออแล้วก็บางบางตัวที่ทุกวันนี้ยังไม่ได้อะเพราะได้ยินมาเหมือนกันนะว่าเจ้าของม้าไม่อินและไม่โอเคกับการเอาม้ากูไปทำอนิเมะ waifu girl
บางคนมองเป็นเรื่องเพศด้วยเปล่า นู่นนั่นนี่ก็อาจจะยากนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงจุดนี้
เออ
ลูกสาว ลูกสาวลูกชายอะพี่ลูกสาวลูกชายมันหวงอะเนาะ
อะไรแบบนั้นใช่ใช่
ประมาณนั้น
คือผมอ่ะตอนก่อนจะ
มันก็เลย
ก่อนจะเข้ามาอ่านอะไรเงี้ยผมอ่ะอ่านผ่านๆตอนนั้นผมกำลังเดินทางไงแล้วก็หาอะไรอ่านผมไปอ่านในกลุ่มผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือตัวไหนพอจะพอจะบอกให้ไหมว่าเป็นตัวไหนคือผมได้ยินมาว่าม้า
อืม
A กับม้า B อ่ะเขาบอกว่าเทรนเนอร์หรือจ็อกกี้อ่ะเขาไม่ถูกกันพอม้า A จะเข้ามาในเกม
อืม
ม้า B ก็เลยแบบถ้าเขาบอกว่าถ้าม้าเขาเล็กกว่า
นมใหญ่กว่า
เขาจะไม่ยอมให้เข้าไปอยู่ในเกมเออใช่ไหม
นมใหญ่กว่า ใช่เออ นั่นโอเคมี
ใช่ไหม
โอเค มีวอดก้า Scarlet ครับ
มีมีจริงๆใช่ไหม
มี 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 มีวอดก้า Scarlet
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Scarlet เขาบอกว่า ขอ เออ ขอ Scarlet ใหญ่กว่าวอดก้า แค่นั้นพอ Approve แค่นั้นเลย
ไอ้
อ่ะ
ไอ้ตายดิ
แล้วก็
<laughs>
แล้วก็อย่างหนึ่งที่ ที่รู้สึกเลยคือ มันเป็นเกมที่เล่นด้วย ด้วยมือเดียวได้ สังเกตนะ มันเป็นแนวตั้ง มันเล่นด้วยมือเดียวได้ใช่ไหม
ก็มือถือไงใช่ไหม
แล้ว ใช่ ถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆอ่ะ จะรู้ว่าประโยชน์ของการทำเกมแนวเนี้ยมันมี
พึ่ง
คือ คืออะไร
ก็เดินไปเล่นไปหรือว่าไง
ไอ้ไมค์รู้ป่ะ เล่นบนรถไฟ
เวลาน้อย
อ่าใช่ใช่เล่นบนรถไฟ
เพราะมือมือ
อืม
นี่ปกติ
มือนึงอ่ะมึงโหน
<chuckles>
จับอ่าจับบาร์อ่าใช่ใช่
อีกมือนึงมึงว่าง เพราะว่าตอนผมไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆอ่ะ คือผมจะเจอประมาณนี้บ่อยมากเลย ก็เลยแบบ อ๋อ นี่คือประโยชน์ของการทำเกมเล่นมือเดียวได้
ใช่ตอนคุณพูดว่าเล่นมือเดียวที่ผมเริ่มเอ๊ะอ๋อโอเคคือจับผลราว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
<chuckles> ไม่เล่นบนคอมพี่
รถไฟ
ไม่
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้เล่นบนคอมไม่ได้เล่นบนคอม
อ๋อเพราะงั้นไอ้พวกเกมอย่างไอ้ตัวของไอ้อย่างยูกิดูลิงก็เล่นมือเดียวก็ได้ดิเนาะเพราะมันเป็นแนวตั้งเหมือนกันประมาณนั้นเนาะ
อืม ใช่ ถูกต้องๆ Master Duel ก็ได้
อ่าเห็นภาพแล้วโอเคพอจะ get
ไปไปโตเกียวเว้ย
นะแต่ Master Duel ไม่ต้องจับแนวนอนเฉย ๆ อะ
ยังไงครับยังไง
ต้องแบบนี้เลย ไปโตเกียวมึงได้เห็นภาพแน่นอน ผู้ อ่า salaryman โหนรถไฟตอนเช้าหรือตอนเย็นใช่ไหม แล้วมือหนึ่งก็เล่น
มาเป็นกากูมะอะไร
อืม
นั่นแหละ
ก็ว่าไป
เคยเห็นแบบว่าที่เขายืนอ่านหนังสือมือเดียวอะไรเงี้ยเขาทำได้จริงป่ะอ่านพวกแบบหนังสือแบบพับ
อืม
จริง
จริงใช่ไหม
จริง
มันทำกันหมดเลย
โอ
จริง
มือเดียว
้โอเคอ่ะกลับมาที่ประเด็นของเราก่อนมีอะไรอยากจะเสริมเรื่องนี้อีกไหมหรือว่าเราจะไปกันต่อเลย
ลงมาก็อ่านมังงะ
ไม่ละ นี่ก็นอกเรื่องไปเยอะละ
ครับผม
อ่าโอเคงั้น
<giggles> ผมจะบอกว่า Ayabe น่ารักมากครับ
เราไปต่อกันเลยเนาะ
ไป Let's go
<chuckles> อ่าได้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 
<chuckles>